สวัสดีครับผมโย NETA EV Fast นะครับวันนี้ผมมาพบกับ NETA V พร้อมชุดแต่งมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นครับตัวนี้เรามาดูกันเลยครับ เชิญเลยครับ นะครับข้างหน้าจะมีสเกิร์ตหน้านะครับจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของรถ EV ดูสปอร์ตและล้ำในสมัยนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับมีเส้นสีฟ้า เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของรถ EV ด้วยนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับ เป็น ชิ้นครอบด้านหน้านะครับ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์แต่ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ก็อักษรเพิ่มได้ครับเป็น8ตัวนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้มาอีกชิ้นหนึ่งครับ คิ้วกันชนด้านหน้านะครับมีความสปอร์ต มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กันกระแทกได้ด้วยนะครับต่อมาครับ ชิ้นที่3นะครับ4นะครับขอโทษทีเป็นชิ้นสเกิร์ตข้างนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เส้นสีฟ้าเป็นรถ EV นะครับก็ตามสไตล์ลูกค้าดูสปอร์ตและล้ำยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะยื่นออกมานิดนึงนะครับดูความโปร่งและ ดูมาทะมัดทะแมง เป็นความสปอร์ตของคุณลูกค้าครับตรงนี้ ต่อมานะครับ มีสปอยเลอร์ข้างหลังนะครับ ใต้กระจกนะครับตรงนี้ ดูแล้ว เห็นแล้วก็อยากได้เลยนะครับตัวนี้มีความเป็นสปอร์ต เพิ่ม เป็นรถ EV เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับตัวนี้เป็นเส้นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ผมดูแล้วหล่อบึกบึนมากเลยครับตอนนี้นะครับต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับหรือข้างหลังนะครับตัวนี้ดูบึกบึนทะมัดทะแมง นะครับแล้วดูยิ่งใหญ่ เห็นแล้วก็อยากได้เหมือนกันเลยครับตัวนี้เราจะมีท่อคู่ด้วยนะครับตัวนี้จะมีท่อแต่รถไฟฟ้าอาจจะไม่มีเสียงตัวนี้อาจจะแบบ ทำหลอกนิดนึงแต่ก็ดูความเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นครับ แล้วก็จะมี diffuser หลังนะครับ Aerodynamic Edition นะครับ ก็ทำให้ แรง ใต้รถนะครับ มันกด นะครับตัวนี้ดูแล้วก็สบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ นะครับตรงนี้ลูกค้าที่อยากจะสนใจมาดูชุดแต่งนะครับหรือว่าอยากจะมาทดลองขับ NETA V นะครับหรือ สนใจจริงๆอยากเข้ามานะครับหรือว่าอยากจะมาในงานมอเตอร์โชว์หรือว่าจะมา test drive ที่โชว์รูมก็ได้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในทำคลิปอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดต่อช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ